ดีค่ะดีค่ะ นักแสดงก็เล่นได้สมบทบาทดี
อย่างเงี้ยน่าจะได้ตุ๊กตาทองเลยนะ มันเหมือนจับบุญลุงบุญมากลับชาติมาเกิดอ่ะ
เป็นไงคะ
พี่อยากให้เวรกรรมมันตามทันจริงๆอะค่ะ
ก็คือเราก็จะมีแนวคิดใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อให้คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้คิดเรื่องการเมืองหรืออาจจะไม่สนใจ ก็คือเปลี่ยนความคิดให้เขาหันมาสนใจการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็จะซึมซับว่าบ้านเมืองเรามันเกิดอะไรขึ้น คือให้เขาได้รู้อะครับ
ครับ แล้วน้องคิดไหมว่าเด็กรุ่นใหม่รุ่นเนี้ยคิดเหมือนเราเยอะไหม
มันก็ครึ่งครึ่งอะครับเพราะว่ามันก็แล้วแต่สังคมอะครับตรงจุดที่เขาอยู่นี่บางคนก็อยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งแต่เขาก็คิดเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วในกลุ่มที่น้องสัมผัสอยู่
คือ
สังคม
ของผมนี่ปกติผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องการเมืองกับพวกเพื่อนนะครับแต่เพื่อนเขาก็รู้ว่าผม หัวไปทางไหนอะไรยังไงครับก็คือ แต่ว่าคนที่เป็นแบบว่าคิดเหมือนผมก็คือจะคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยฮะก็มีอะไรก็แบ่งปันกันเนี่ย
แล้วน้องคิดไหมว่าการสื่อสารที่ออกมาในแนวพวกอย่างเงี้ย
นะ
มันจะได้ผล100%หรือกี่เปอร์เซ็นต์
มันคงไม่ได้100%นะครับเพราะว่ามันฉายทางเน็ตมันต้องค่อยๆใช้เวลาครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะแพร่กระจายไปเรื่อยๆครับ
การสื่อสารหนังเรื่องนี้นะคะที่น้องเล่นเนี่ย
ครับ
น้องสื่อสารออกไปแล้วเนี่ยน้องคิดว่าการสื่อสารของน้องเนี่ยมันถูกต้องคล้องจองกับเหตุการณ์ปัจจุบันแค่
ก็ อันนี้มันเหมือนกับเป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์มากกว่าครับเพราะว่ามันก็เป็นแค่รายละเอียดเล็กๆของเหตุการณ์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคิดว่าพี่ดูนะคะพี่ดูในฐานะพี่เป็นผู้บริโภคนะคะพี่ดูพี่ว่าน้องตายเร็วไปไหม
อันนี้ก็เป็นต้องถามคนเขียนบทนะครับ
เหรอคะพี่ขอแนะนำนิดนึงนะคะ
นะ
ครั้งต่อไปถ้าจะสร้างเนี่ยขอให้มันดูแล้วมันเหมาะสมแบบหมายถึงว่า เสื้อแดงโดนกระทำประชาชนโดนกระทำขนาดนี้ผลลัพธ์ของผู้กระทำควรจะมากกว่านี้ไหม นะคะพี่ฝากน้องเลย
ครับ
หนังเรื่องต่อไปเอาให้มันแบบดูแล้วแบบคนไม่กล้าทำร้ายประชาชนน่ะ
ครับ
คนต้องคิดว่าประชาชนคือ คือผู้บริสุทธิ์อ่ะคือเพื่อนร่วมชาติไม่ใช่คุณนึกจะถือปืนคุณก็ถือปืนยิงเขาเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่น้องได้รับในเรื่องนะก็โอเคนะแต่ตายเร็วไปนิดนึง มันยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยอ่ะนึกออกมา แล้วทหารที่แบบ เด็กทหารในมุมของน้องอ่ะพี่ว่าใจไม่น่าจะยิงประชาชนได้ไง
อ๋อ
คือถูกไหมความกดดันยังไม่พอถึงจะมาเอาปืนมายิงตัวเองถูกปะ
นะ
น้องยิงตัวตายถูกไหมคะแต่จริงๆควรจะให้
ครับ
จ้าอ๋อจะจบแล้วนะคะคืออยากจะให้คือไม่สมควรยิงตัวตาย
อ่ะ
สมควรจะให้ประชาชนยิงตาย
อ๋อ
ถูกไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมคะโอเคน้อง
เดี๋ยวค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่มารับบทประชาชนที่โดนกระทำ
ก็รู้สึกเจ็บแค้นจริงๆ
เจ็บแค้นจริงๆเจ็บแค้นลักษณะไหนคือเจ็บแค้นจริงๆมันมีเหรอ
ก็แบบโกรธแค้นอยากจะฆ่ามันคือ <laughs> อยากจะกระทำคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วรู้แล้วคิดไหมว่าการกระทำครั้งนี้มันยุติธรรมมันสมเหตุสมผลไหมประชาชนโดนยิงตายนี่สมเหตุสมผลไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่เลย
ไอ้คำว่าไม่ของน้องคือ
ก็คือแบบเราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วอยู่ดีมาฆ่าเราได้ยังไง
ประชาชนออกมาเพราะ
เรียกร้องความยุติธรรมเรียกร้องประชาธิปไตย
แล้วได้รับ
ก็คือแบบถูกยิงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสิ่งที่น้องจะบอกกับรัฐบาลหรือบอกกับเพื่อนๆชาวเน็ตด้วยกันน้องจะบอกอะไรเขา น้องจะบอกอะไรเขา
ก็บอก
ช่วยกันอะไรเราจะมาช่วยกันอะไร คือ เราจะมาช่วยกันอะไร
ก็คือเรียกร้องประชาธิปไตย
เรียกร้องประชาธิปไตยบนความถูกต้องใช่ไหมคะ
อย่าง ใช่อย่างสงบสันติถูกต้อง
ขอยัง <laughs> ขอบคุณมากมากค่ะหนังเรื่องต่อไปอย่าลืมนะคะ <laughs> เอาให้แบบโหดกว่านี้นะคะผีสวยเกินไป <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะตากล้องจำเป็น สวัสดีค่ะได้ทราบว่าดูแล้วหรือยังคะ
ดูแล้วฮะดูตั้งแต่
ดูแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหถ้าดูครั้งแรกนะแล้วว่าขนลุกเลยนะ สร้างได้ดีมากๆเลยนะเพียงแต่ว่า
สร้างได้ดีมากๆค่ะ
มันสั้นไปนิดเดียวมันแค่ประมาณ5
สั้นไปนิดเดียว
ทีเองอะรู้สึกประมาณน่ะ
ค่ะแล้วพี่อยากจะแนะนำสิ่งไหนต่อไปคะครั้งต่อไปแล้วคุณจะแนะนำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเพื่อที่จะสื่อให้รัฐบาลรู้ว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ที่คุณทำมันไม่ถูกต้องอยากจะให้เราสื่ออะไรบ้างคะ
ก็สื่อแบบนี้คำถามคือว่าถึงเราสื่อไปมันไม่ดูมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถูกไหม ถ้าเราสื่อแล้วสื่อไปแล้วมันไม่ดูอ่ะนึกออกไหม
ค่ะ
ก็ถ้ามันสื่อไปแล้วเรามันไม่ดูมันก็ไม่เกิดประโยชน์อยู่ดีอ่ะ
แล้วพี่คิดว่าเขาจะดูไหมคะ
คิดว่ามันจะดูไหมพวกเราอะดูแน่นอน แต่พวกมันดูหรือเปล่าเราไม่รู้นะ
เหรอคะแล้วพี่คิดว่านักแสดงที่เล่นเนี่ยสมบทบาทไหม
ดีฮะดีมากเลยโอ้โหดีมากเลย
ทหารที่คอมเมนต์ทหารนิดนึง
ครั้ง แต่คนนั้นนะผมจำหน้าได้นี่ไงใช่ป่ะนี่ไงผมจำหน้าได้ก็ดู
คุณทหารมายืนคอมเมนต์นิดนึงว่าเขาเล่นสมบทบาทไหม
ดีฮะดีมากเลย
เขา พอที่จะเป็นทหารอาชีพได้ไหม
ได้เลย
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับดูเรื่องชอบใจมากเลย
อ๋อ ชอบใจใช่ไหม
เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าเขามาสัมภาษณ์อะไรอยู่นะพอดีเห็นเขายกป้ายนี้ผมก็ถามเขาบอกว่าเนี่ยมันมีเวอร์ชั่นใหม่แล้วยัง
ค่ะค่ะ
เพราะเวอร์ชันที่ทำอยู่ก็โอเคนะใช้ได้นะเพราะว่าดูในนั้นตอนหลังที่ลงมาที่เขียนขึ้นมาก็ไม่ใช่มืออาชีพทั้งหมดเลยนะก็เป็นมือสมัครเล่นทั้งหมดเลยนะแล้วก็เป็นพวกกลุ่มคนสีแดงทั้งนั้นนะที่ทำก็ถือได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะ
อ่า
ถ้าเอาไปชิงรางวัลแบบไอ้พวกอะไรนะไอ้พวก 5,000 บาทไอ้พวกไอ้รายการของอะไรไอ้ไตรภพไตไอ้ไม่ใช่อะไรนะที่ตอนวันพฤหัสอะไรเงี้ยน่าจะได้นะ
หนังเรามีสิทธิ์ไปเมืองคานส์ไหมคะเมือง
ได้นะอย่างเงี้ยได้นะ
มีสิทธิ์ไหมคะ
อย่างเงี้ยน่าจะได้ตุ๊กตาทองเลยนะมันเหมือนกับบุญลุงบุญมากับชาติมาเกิดอ่ะ
อ๋อ ตบมือให้หน่อยค่ะตบมือให้หน่อย
มันต้องบุญมากับชาติมาเกิดประมาณนั้นเลยนะและที่สำคัญนะต้องเอาพวก
อ่า
director เอาพวกทีมงานเอาพวกทั้งหมดเนี่ยนะไปสัมภาษณ์ด้วยว่าเฮ้ยมันมีไอเดียอะไรจะเกิดจากการแรงผลักดันอะไรถึงให้ทำแบบนี้ขึ้นมาถูกไหมส่งหนังเข้าไปชิงนะเห็นด้วยเลยครับ 1,000,000% เลยครับ แล้วถ้ามีเวอร์ชั่น2ยิ่งจะดีมากเลยครับ
เราคิดว่าทหารเขาดูแล้วเป็นไงบ้าง
ทหารเขาดูว่าเขาเป็นยังไงมั่งมันแล้วแต่ว่าคนนั้นน่ะมัน มียศชั้นอะไรต่างหาก
อืม
แต่ถ้าไอ้พวกใหญ่โตๆมันดูมันก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยสะใจฆ่ามึงน้อยไปหน่อย
อ่า
ถูกไหมถูกไหมไอ้พวกใหญ่โตมันอาจจะนึกแบบนี้ถูกไหม
ค่ะ
แต่พวกไอ้เล็กไอ้พวกไอ้เนนน่ะไอ้พวกไอ้เนนน่ะมันคงไม่นึกอย่างนั้นน่ะมันดูแล้วมันคงนึกเหมือนกันนะว่าไอ้คนที่มันฆ่าเกิดเป็นญาติพี่น้องเป็นโคตรเหง้าสักการะเป็นลูกเมียมันจะเกิดยังไง ถูกไหม
ถูกค่ะ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าใครดูปัญหาอยู่ที่ว่าคนไหนเป็นคนดูต่างหากใครพวกปัญหาแต่ว่าโอกาสดูมีไหมมันก็อาจจะมีแต่อาจจะน้อยเพราะอะไรเพราะว่า มันถูกห้ามถูกไหมครับขนาดไอ้อะไรชนินคล้ายคลึงอ่ะเห็นไหมนั่นนาวากาศตรีเห็นไหมมันยังโดนเลยถูกไหมแล้วพวกพลทหารมันจะได้โอกาสดูทางอินเทอร์เน็ตมาได้ดูอะไรมาได้ดูทาง Facebook มาได้ดูอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ได้ดูถูกไหมมันอยู่ในค่ายก็ไม่ได้ดูออกมาข้างนอกก็ไม่มีโอกาสดูเพราะฉะนั้นมันก็ถูกปิดกั้นโดยปริยายถูกดูก็เฉพาะมีหัวหน้ามันอยู่แค่ไม่กี่คน
โอเคแล้วพี่คิดว่าการผลลัพธ์ของการกระทำครั้งเนี้ยทหารได้รับเวรกรรมเร็วไปไหม
เร็วไปมั้งมันยังไม่เกิดเลยเวรกรรมผมยังมองไม่เห็นว่ามันได้
ไม่ในเรื่อง ค่ะในเรื่อง
อะไรนะครับ
ที่พี่ดูอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อหมายถึงเรื่องที่ผมดูใช่ไหม
เขาสมควรไหมอย่างเงี้ย
มันต้องสมควรอยู่แล้วครับ
สมควร
มันสมควรเลยครับมันสมควรเลยครับ
เขาสมควรตายใช่ไหม
ถูกต้องเลยครับ
แล้วพี่ว่าเขาตายเร็วไปไหม
เร็วไปไหม ในหมายคุณหมายถึงในหนังใช่ไหมในหนังเร็วไปไหม
ในหนัง
มันก็พอแก่เห็นนะเพราะว่า บางทีถ้าคุณทอดเวลายาวๆแล้วมันนานๆเกินไปเนี่ยเฮ้ยมันความรู้สึกเจ็บแค้นมันจะหายไป
อืม
ถูกไหม
ถูกต้อง
มันเหมือนกับคนที่ญาติพี่น้องที่ตายเมื่อ6 ตุลา 19อ่ะที่เขาถูกลากคอถูกไหมอย่างนั้นอ่ะแล้วปัจจุบันมันตั้ง30
ค่ะ
กว่าปีแล้วอ่ะ เขาก็ไม่มีความรู้สึกว่าจะโกรธแค้นถูกไหมแล้วเหมือนกับไอ้ที่วันก่อนวันก่อนอาจารย์สมศักดิ์เจียมอ่ะที่ให้สัมภาษณ์อ่ะเฮ้ยผมฟังแล้วผมงงมากเลยนะ
ค่ะ
ลูกนายชิดแท้ๆเฮ้ย เขาบอกว่าผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะแต่ว่าอาจารย์เจียมเป็นคนบอกเองว่าลูกนายชิดเนี่ยเป็นเสื้อเหลืองนะไปเขียนเป็นนักข่าวชื่ออิงเคอิงเคออะไรเฮ้ยผมฟังแล้วผมงงมากนะเฮ้ยพ่อคุณถูกฆ่าตายแทนที่คุณจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพ่อคุณนะให้คุณกลับไปอยู่ฝ่ายเสื้อเหลืองผมฟังแล้วผมงงมากเลยนะแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะที่ผมดูของที่อาจารย์สมศักดิ์เจียมพูดเมื่อวันที่10 เมษายนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อ่ะ นั่นแหละแล้วก็มีตอบคำถามผู้สื่อข่าวอ่ะเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยผมฟังแล้วผมก็งงๆว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะพ่อเขาถูกฆ่าตายโดยเป็นแพะบูชายัญนะแล้วเขาเป็นลูกเฮ้ยแล้วเขาก็น่าจะรู้นะแล้วเขาปัจจุบันเขาเป็นเสื้อเหลืองเลยผมฟังแล้วผมก็งงๆนะ
งั้นเอางี้โอเคสรุปแล้วหนังเรื่องนี้ผ่าน
โอ้ดีมากเลยครับ
ดีมาก
ผมจะบอกให้ว่าควรจะมีเวอร์ชัน2ด้วย
จะมีเวอร์ชัน2ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะแล้วคุณพี่อย่าลืมดูนะคะ
ควรจะมี โอ้ผมดูแน่นอนอยู่แล้วผมดูตั้งแต่เป็นรูปเฉยๆอ่ะแล้วจนกระทั่งเป็นหนังอ่ะ
โอ เคขอบคุณมากค่ะ
ดูตั้งแต่วันแรกเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เยี่ยม น่าได้
เยี่ยมใช่ไหมฮะ
นะฮะ
เป็นไงฮะดูหรือยังครับเรื่องนี้
ยังเลย
ยังเลยดูในเน็ตครับดูในเน็ต
ดูในเน็ตใช่ไหม
ดูในเน็ต
โอเคโอเคครับจะดูในเน็ต ขอบคุณมากครับ
เป็นเรื่องยาวเลยเหรอ เวรกรรม coming soon เดี๋ยวพี่จะได้ไปดู
ครับผม
เวรกรรม coming soon เดี๋ยวคืนนี้กลับไปดู
ของพวกเราครับเดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆครับ
แล้วครับน่ากลัวไหมพี่ เดี๋ยวมีภาค2อย่าลืมดูนะครับ
ชอบไหมฮะชอบไหม
ดาราผม
เดี๋ยวจะมีภาค
กินขนมเอาขนมมาให้
ดูแล้วค่ะ แล้วก็
เป็นไงคะ
พี่อยากให้เวรกรรมมันตามทันจริงๆอะค่ะ เร็วๆด้วย
รู้สึกยังไงกับภาพยนตร์ที่น้องๆเล่นนะคะ
ดีค่ะ อยากให้มีชุดใหม่มาเรื่อยๆนะคะ
ชุดใหม่นี้พี่อยากให้เป็นแบบไหนอะคะ
เป็นแบบไหนเหรอ
เป็นหนังสั้นครับ
เป็นหนังสั้นอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ค่ะแล้วคอนเซ็ปต์หนังพี่อยากจะให้พวกเราทำออกมาเป็น
ก็เรื่องอย่างเงี้ยค่ะเวรกรรมตามทันนะคะ
เน้นเวรกรรม
ค่ะใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างอื่นเราก็คง
อยู่ใน YouTube
จะช้านะต้องเอาเวรกรรมแล้วล่ะ
เอาแบบว่าให้ตามทันเร็วๆ
ใช่
แล้วน้องๆเป็นยังไงคะที่แสดง
ก็ดีใจนะคะที่ช่วยกันทำออกมานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจค่ะ
แล้วจะฝากอะไรถึงทีมงานกับน้องๆบ้างคะ
อยากให้ทำต่อไปเรื่อยๆมีอะไรก็บอกกันได้ที่จะได้ช่วยบ้างอยากร่วมด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนังอันเนี้ยดีมากไว้ใจหักเลย
อันนี้
ทำเหรอ
ครับผม
ดีมากๆเพราะว่าออกมาปั๊บพี่ดูก่อนเลย
เดี๋ยวหลังปีใหม่ที่มีภาค2อย่าลืมดูนะครับ
แล้วหมายความว่าไง
อะไรนะครับ
หมายความว่า
เขาทำเป็นหนังสั้นนะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตมี
ช่วยอธิบายนิดหน่อย
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวรกรรมครับว่าทหารเนี่ยทำอะไรคนเราเสื้อแดงไว้เราเป็นผีตามมาหลอกหลอน
นี่ไงเวรกรรมเข้าไปดูใน YouTube มี
พี่สวยหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกไป
วิดีโอก่อน เดี๋ยวกัน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เก๋มาเจอหนังเรื่องหนึ่งที่เห็นว่าตอนนี้กำลังมาแรงนะคะ เห็นว่าชื่อเรื่อง เวรกรรม coming soon ค่ะ มาเจอกับนักแสดงท่านหนึ่งน้องลีน่าค่ะ ค่ะพอเล่นเรื่องนี้เรตติ้งเป็นไงบ้างกลัวไหมกลัวไหม
ก็ไม่กลัวค่ะผลตอบรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนมาทักมาขอถ่ายรูปเต็มเลยค่ะ
แล้วเนื้อหาของหนังเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ก็คือเหมือนกับทหารที่ฆ่าประชาชนแล้วคือสุดท้ายก็คือวิญญาณของคนที่โดนฆ่าก็มาตามหลอกหลอนทหารอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือทหารทนไม่ได้ก็คือฆ่าตัวเองตายค่ะ
ก็คือกรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องตามสนองสักวันหนึ่งจริงๆใช่ไหมคะโอเคค่ะถ้าตอนนี้สนใจอยากดูดูได้ที่ไหนเอ่ย
ก็เข้าไปที่ YouTube นะคะหรือไม่ก็ Google นะคะแล้ว search คำว่าเวรกรรม coming soon ค่ะ